ครับ ตอนนี้เราก็นะครับ
นั่นเดียว
พบกับซูเปอร์สตาร์นะฮะ
ก็ถือประมาณแล้ว
กูอยากได้โทรศัพท์มาถ่ายไปได้ปะ
ซูเปอร์สตาร์ตอนนี้เรานะครับเอ่อดารารับเชิญจากประเทศลาวนะฮะ
ก็ถือประมาณแล้วนะ
ทุกคนยุติการเบ้าพื้นคนก่อนค่ะ
แล้วถือประมาณ
โอเคครับ
ตอนนี้ท่านพ่อมาแล้วเดี๋ยวจะให้หัวว่า กาบอกแต่พื้นคน
เห็นว่าเห็นว่าปอแปมมาหอนทางอื่นเลยเนี่ย
ดี
คือเอิ้นตะเล่แท้คือหลายคนอยู่อยู่นี่
แม่
ความลับบ่มีดอกในโลก
เออ
ความลับกันอะไรด้วยนี่
อ่านปาก
สวัสดีค่ะพี่น้องครับผมช่องเมลเพลิน Official มาเรียกผู้สาวครับผม
อ่าน
พอยังนอกพี่น้องผม
อ่านปากเอาพี่น้อง ปากมุมมับมุมมับมุมมับบู๊คันได้เว้าพื้นคน
บอกยังเลย
เขาบ่กินก็ได้ครับพี่น้อง
มึง
พู้นพู้น
เขาบ่กินมาแต่นอนบ่นอนก็ได้
คิวเพียวๆตีขึ้น
อันยังพูดว่ายังไปฟังคลิปแล้วก็เป็นของเราบอกพื้น
พู้น
อหย่างนี้
พูด อู้เบิ่ง
เป็นว่าอย่าง
เบิ่งขาพี่น้องเบิ่งขา
บ่ยังกัน
ก็ต้องบอกยังเป็นฟ้ามันไหวแบบ สงสารเกือบเนาะแบบ ส่วนเนาะ
กางเกงตัวนี้คือยังใส่เหลี่ยมหมู่บ้านอยู่
สงสารนั่นสงสารนี่เนาะ
ตัวนั้นว่าแต่เฮาเสือผ้าบ่ซักเจ้าของมันสูงตัวเก่า
กางเกงตัวมือว่านได้นี่คือจื้อได้อยู่
สงสารเกิบพะนะ
พุ่งสวดออกว่าสันไอเบิ่งเอ้ยพอข่อยเบิ่งหัวนมว่าสัน
คือบ่มาพี่สินี่
เพิ่นเรียกว่าเฮาสารสงสาร
จานเขาท่วงติยังนี่
เพราะฉะนั้น
รวมเฮาน่าสงสาร
เรารู้ว่าเราสิตั้งกล้องถ่ายเลาเดะ
อีหยังล่ะ
นั่นย่างไปเด้อบัด
อืม
ฮะสองพ่อลูกเอาหยังกัน
อิหยัง
สารภาพมาแหม
เออ
เออว่าจะ
เอา
คุณ
สารภาพมาเลย
แต่ละรูปก็ได้เอา
เราฝัน
เออ
เราฝันว่า บ่บอก
เอาเอา
เมื่อฝัน
เราฝันว่า แม่เราน่ะเอเชียนมาก บอกว่าสร้างบ้านหลัง งาม ตอนเราซื้อลอตเตอรี่แล้ว
อืม
ฝันแบบคือจั่งตอนซื้อหกศูนย์น่ะ
ฝันแบบตอนถือเลขนี่มึงสามหกปาด
อ๋อ
ฟ้าเป็นยังนี่สุดยอดดีเด้
ว่าปันจักรยานออกประเทศไทยเราเก่งอยู่ เสียตัวนี้จักเราจังไหนแล้วมันบ่เหลือจักเทื่อ
ปอแปมมันใส่ซี่ซ่อง
เออ
ต้องเก็บใส่ใส่ในซองอย่างดี
แสดงว่าเรา เราอยากดู
แล้วจื้อฮอดทะเบียนรถได้พุ่นเดะนะบ่จังได๋
ทีมงานเราก็อยู่นี่ งานเราเก่ง
มาก่อนเพื่อนเลยนะคุณตัว
เออ
อืม
เมื่อเช้ามาฮอด
เอาเตะให้ช่องหนึ่งมันเสีย
กินรถมันคือนำลิ้นจี่นี่
เพราะว่า
สมาชิกของเรา
ด็อกเตอร์กำนันกูต้าเลิฟ
เราฝันว่าแม่มีเสียมาบอกเราบอกยายเราโอ้แม่เรา
สมาชิกยูทูบ
แม่
เราก็รู้จักเด้ว่าเราอันนี้เราก็บ่ย่างมาพี่
ยูทูบเบอร์
มาถึงเฮียนมาเด้อสร้างเฮียน
โอ้ยคนดังเนาะ
เราลีลาคือ
ไว้แล้ว
เห็นตัวเนาะ
หยังเนี่ย
คนดังไหม
เลย
บ่เรากะว่าสิมันได้สี่นาทีเราย่างมาพี่น่ะ
เฮ้ยจังหน่อยไอ้เรายางมาเฮาก็
อืม
สามสามสามหก
ทำท่ายางหนีติ เป็นยางมาก็ทำท่ายางหนี
มันสิออกหกศูนย์คือเราบ่
มันมีเลขกุญแจเรา
ย่างตีไผตีมันบ่
เราสิจมเฮา
เลาสิด่าคอเราแหล้ว
ศูนย์สองสองเลขกุญแจ
ศูนย์สองสอง
แต่ว่าเพิ่นยางหนีเฮาเด้ตอน
มัน
เออ
นี้เพิ่นบ่มา
คือมาหลายตัวแท้
บ่มีคนรู้จักเดะว่าเลขกุญแจเรา
บ่เพิ่นอยากให้เราย่างนำความหมายน่ะ
บ่
เราไปแล้วเราบ่มาเราย้านพวกหนูสัมภาษณ์เรา
บ่ เราอยากให้เราย่างนำความหมาย อีหลีเบิ่งทรงแล้วนี่
ไปแล้วพี่น้อง
โทรศัพท์ไอโฟนมันซูมได้อยู่พอบ่เป็นหยัง
ผู้เฒ่าขาโค้งยางแล้วพี่น้อง
เลขกุญแจพอกันใช่ศูนย์สองสอง
เดี๋ยว
ศูนย์สองสองสามหกศูนย์
ศูนย์สองสองสามหกศูนย์
ซื้ออย่างเดียวอิหยังเกี่ยวกับพยาการใจซื้อเบิด
แต่ความลับไม่มีในโลกค่ะ บอกเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว
อืม เฉพาะเขาเจ้างามเนาะเบิ่งแหน่พี่น้อง
โลกรู้
โอ้เขา
เคล็ดลับ
ความรู้โลกรู้ค่ะจบ
เจ้ากิน
เบิ่งเคล็ดลับเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้ากินนั่นคอลลาเจนคอลลาเจน
อุ้งอิงยังไงอุ้งอิงขายให้เนาะบ่ซื้อได้จังไดเนาะแม่ค้าว่า
พู้นน่ะจนว่า ม่วนบึ้มๆๆๆ
ขายดีกะดอก
แม่ค่ะขายฮอดเต็นท์เลยเนาะ
แม่ค้าว่าจังไดพี่เล่
จักสิว่าจั่งใดดอก
แม่ค้าว่าจังได
อ้ายอ้ายต้องซื้อไปให้พี่ป๋อมแป๋มกินเด้เพราะว่าเลาจั่งสิเซาอั่นเลาจั่งสิขาว
อืม
หน้าเลาจั่งสิสดใส
ส่ำพอเพิ่นมาเทียบผิวกับเราเนาะ หว่างมื้อวาน อื
เมื่อวานแล้วกินมื้อละสี่ซองพุ่น
อ
ปาดโธ่
คือบ่ฉีดใส่เส้นเลือดซะล่ะอ้ายว่า
เทลงกรอกปากเลยแหม
มันจั่งขาวเร็ว
ขาวบ่สั่นขาวอยู่เดะนี่
ไห้ใส่ดัง
โอ้
โอ้ยไอ
อ้าย เจ้าก็สิโพดโพเนาะ
อ้ายว่าแต่ซั้นแต่ซี้เถาะข้อยก็รักเจ้าคืออ้ายคือหยังข้อยก็สิกอกใส่ดังให้เจ้าคืออั่น
โพดตั่ว บ่เป็นหยังดอกหล่าอ้ายบ่อยากขาว
พยายามจะขาวเนาะ
ให้เจ้าขาว
อ้ายบ่อยากขาวหล่าบ่เป็นหยังดอก
อยากให้ไอ้ขาวเนาะไอ้สิได้แบบ
ประเด็นนั้นบ่ได้คิดว่าขาวหยังดอก
รอฝากสิได้หาย
มันหอมแหม
มันแซ่บ
มันหอมกับมันหวาน
ก็คือน้ำลิ้นจี่นี่มันหวาน
มาลองชิมเบิ่งดู
เอาอีหลีเอาให้เลานี่ไปชิม
โอ้ยทำท่าได้ต่อก็ของก็กินอยู่แหม
มันหอมกับมันหวานอีหลี
บ่ทันเคยกิน
โอ้ยอย่าว่า
ขอบคุณหลายหลายเด้อครับยาครับ
อ้ายสามสิบบาทบ่บ่กดกันเองห้าสิบเอาไปเลยอาจจะเอาเงิน
ซองหนึ่งมันตกจักบาทนี่
ร้อยหนึ่งไอ้ราคาร้อยหนึ่ง
แฮ่งนำให้ขามไปไหนแฮ่งไกลไปไหนเลยนี่
พี่น้องครับ
ซองละยี่สิบห้าบาท
ร้อยหนึ่งเด้อพี่น้อง
สามซองเท่าไหร่วะสามห่อใหญ่จักบาทกว่าเราซื้อ
พันหนึ่ง
สามหัวใหญ่พันหนึ่ง
อืมมันได้หลายซองอยู่เดะแต่พวกได้กินเทื่อละสอง
สามห่อใหญ่พันหนึ่ง ห่อ สามห่อใหญ่พันหนึ่ง ห่อใหญ่หนึ่งมันมีจักอันนี่ จักซอง
วันหนึ่งมีสิบห้าซอง
ผู้เฒ่าขาโค้งบ่ไม่ดีนะไอ้
อืม
ก็เป็นสี่สิบห้าซองพันหนึ่ง
สี่สิบห้าซองพันหนึ่ง มันตกซองละจักบาท
ประมาณยี่สิบกว่าบาท
อา ก็บ่แพง
ซื้อน้ำหนักก็ได้ไอ้ราคาร้อยหนึ่ง
ก็บ่แพงเลยเจ้าของบ่ได้ซื้อเนาะ
กิน กินแล้วมันเฮ็ดให้เราสุขภาพดีมันก็บ่แพง มันก็เป็นคุ้มค่ากับการลงทุน
คือบ่ซื้อนำอุ๋งอิ๋งแหน่
เอ้า
อั่น อ้ายบ่กินแนวหมู่นี้
ไอ้ไปเจอไอ้เอาไปยังสัน
อืม
ถือถือค่ามืออยู่อ้ายบ่กินแน่มื้อนี้ว่าซั่นว่า
กำไว้พร้อมเด้ย้านหมู่เอา
ก็สร้างเนาะ
เอาพ่อเรา
เอ้า
เขา
แต่ว่าแปลกเดะ
ไปไส
คืน
เรามาถ่ายคลิปเลาว่าย่างหนีนี่แหมเอ้า
แม่นแล้วว่าเรียกตนซุมื้อนั้นเด้น่ะแต่ทอหลอดเพแหลอยู่เพิ่นว่า
โอ
ไม่ยังว่ามัน้บอกอยู่อยังไง
บ่เป็นหยัง
กางเกงบ่ซักกางเกงตัวมื้อวานน่ะข้อยจื่อได้อยู่เด้
แต่สงสารเนาะ
บ่
อ
เราก็
เป็นหยัง
สงสัยพยานเขาถ่วงเพิ่น
ซักผ้าเบิดซุตัวเนาะ
หว่างหั้นนี่เดะก็ซุมเอาแล้ว แล้วก็มาเฮ็ดหน้าปกส่ำนั้นล่ะ
ว่าแม่นซุ่มสิไปบ้านแหไหมใส่สุดไหม
อืม
คนเขาเจ้าก็
ตึกตึกแหนี่
เขาเจ้าก็รู้คือเก่าหั้นล่ะว่าเรามาเฮ็ดหน้าปก เราเอารูปเลามาเฮ็ดหน้าปก คนก็เบิ่งคือเก่า
เออ
แม่น
เออ ส่ำนั้นล่ะ
เรา
ถ้า
ส่ำหว่างหั้นนี่แหม
นี่เป็นลูกที่นิสัยดีที่สุดเลย
ถ้าเฮาเขียนไว้ว่า
อืม
ตัวเขียตัวให้ดูสิ
ไปหาเลาก่อนนะเบียร์
แต่ขนาด อั่น YouTube บ่ปากนั่งซื่อซื่อเขาคนก็ยังเบิ่งเนาะ
เนาะเออเราก็บ่เว้าหยังจักคำเลยเนาะ
เพิ่น เว้าอยู่นิดนึง
ขนาดเว้าปานนี้นะ
เว้าอยู่ส
เอาให้ภาพบรรยาย
เว้าอยู่ สสวัสดีครับ
เบิ่งเด้อมื้อวานนี่
ไปเลยพี่น้อง
อันนี้ล่ะ เบิ่งสิขายพยานให้มา
ไปหาพอกันใช่เหรอ
เลาปวดเหี่ยวแม่นบ่มื้อคืนฝนตก มื้อคืนที่ฝนตกที่อุ๋งอิ๋งท่าฮอดเช้า
อืม
เลาเหี่ยวเต็มถุงนี่ล่ะ
อุ๊ย อย่าว่า
อืม
แล้วบัดนี้เลาก็หัดปากไว้จั่งซี้
แล้วก็ปิด
บัดพอมาฮอดงานมื้อวานเพิ่นถิ้มอยู่ข้างจั่งซี้ล่ะ มันก็พูนพู้นเลกับผู้ใดบ่ผู้ใดเอ้า ผู้ใดกูตาผู้ใดเหี่ยนี่ คือเหลือหลายแท้เปิดเบิ่งกันน่ะจับว่าเอ้าคือเป็นน้ำถุงเหี่ยวกูแต่มื้อคืน
<laughs> โอ้ยเนาะ พ่อใหญ่กานต์ชัย
พ่อโอ้ยเจ้าก็ได้เอ้า
ไปเมืองก่อนไปเมืองเอาเลาจัก
กูปวดเหี่ยวฝนมันตกเนาะแต่มื้อคืน
สามวิก่อนเด้อ ไปเห็นหน้าเลาก่อน
ไปพ่อเขาได้สองนาทีอยู่ไป
เดี๋ยวสิ อั่น เดี๋ยวสิไป อั่น แคปหน้าจอเอาดอกเด้อยามหมู่เจ้าลง
ไปกินง่ายโพด
เออ
ย่างง่ายมันจะบ่ปวดขา
มันปวดขาแล้วจั่งว่าบ่อยากย่างแล้วนี่ จักแม่นเขาเจ้ามันเขาเจ้าอันนี้คักเนาะ สุดยอดครับ พู้น เอ้า เขาไปแล้วก็กระเป๋าเขาอยู่นี่พี่น้องเราถือโอกาสซอกกระเป๋าเลยแล้วกัน <laughs> นี่ครับ อุ้ย รีวิวครับ แปรงนี่ซื้อมาแต่โดนแล้วเดะครับนี่แปรง ซื้อมาสามอันของน้องป๋อมแป๋มนะครับ แต่ว่าไม่
แต่ไม่ใช่เลยตั้งแต่เปิดวงเลย
ไม่เคยใช้ตั้งแต่เปิดวงนะครับ ซื้อมาเพราะว่าคนแบบว่าจนแมงวันตอมพี่น้องเบิ่งติล่ะ
แม่นใช้แปรงซักผ้าส่วนมาก
แม่น แปรงขัดห้องน้ำน่ะ
แปรงแปรงแข้วเลย
ใช้แปรงขัดห้องน้ำแปรงนะครับเนาะ ยามพอแข้วว่า แข้วหล้าคือเหลืองแท้พะนะ ไปเว้าอยู่ในคลิปแหม เว้าเอาเองเดะบ่มีไผท้วงเพิ่นท้วงเอาเอง แข้วหล้าคือเหลืองแท้ฮึพะนะ แข้วอ้ายเหลืองบ่ บ่แหล้ว แต่แข้วหล้าคือเหลืองแท้พะนะ นี่แหล้วพี่น้อง บ่เห็นเหลืองเดะ โอ้ เพิ่นนั่นเป็นคนในโรงเรียนบ่ เราไปขอเพิ่นนอนเป็นหยัง บ่ บ่น่าสิแม่น พู้นน่ะ ไปรุมกันแล้วพี่น้อง เอ้า ฮอดดี้ทวีศักดิ์บ่ไปนำหมู่ดอกครับ สิไปหาหม้องจอดนอนไว้ก่อน เราบ่ทันได้มีหม้องจอดนอนเดะพี่น้อง เราจอดข้างถนน ระหว่างในโรงเรียนเนาะ เอ้า ไปพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ พู้นพ่อกับลูก รุมกันอยู่พู้นพี่น้อง โอ้ย ไกลโพดไกลโพด